สวัสดีค่ะ พบกับปุ๊ก bernina นะคะ ดีใจมากๆเลยที่ได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิปนี้ปุ๊กจะมาสอนวิธีการเย็บบล็อกแบบ Origami Flower Block ค่ะ ซึ่ง เทคนิคการเย็บ Origami Flower Block ค่ะ เป็นเทคนิคการผสมผสานระหว่างการพับผ้าแบบ Origami ของญี่ปุ่น กับการเย็บ patchwork เข้าด้วยกันนะคะ พอทำออกมาแล้วอะค่ะ ก็น่ารักมากๆ ปุ๊กก็เลยอยากจะนำมาถ่ายทอดอะค่ะ ให้กับทุกท่านได้ดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำ Origami Flower Block ค่ะ ว่ามีขั้นตอนอะไรกันบ้าง ขนาดของ Origami Flower Block ค่ะ จะมีขนาด สิบ นิ้วคูณ สิบ นิ้ว ซึ่งเป็นขนาดสำเร็จ แล้วก็ถ้าใครที่ติดตามคลิปก่อนหน้านี้อะค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าบล็อกนี้ก็ยังคงมีขนาดเท่ากับบล็อกที่ผ่านๆมา ก็อย่างที่ปุ๊กเคยบอกไว้นะคะว่าหลังจากที่เราเย็บครบ ห้า บล็อกเสร็จแล้วค่ะ ปุ๊กจะพาไปประกอบผ้าชิ้นใหญ่หนึ่งผืน ผ้าที่เลือกใช้งานในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นผ้าสีเข้มกับสีอ่อนนะคะ สีเหมือนกับบล็อกที่แล้ว เป็นผ้าคอตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สีที่ปุ๊กนำมาใช้เห็นสังเกตเห็นไหมคะว่าก็จะเป็นสีที่ค่อนข้างตัดกันชัดเจน เพราะว่าเวลาที่เราเย็บออกมาแล้วอะค่ะ เราก็จะเห็นสีของดอกแบบชัดเจนมากขึ้น ขั้นตอนแรกของการทำ Origami Flower Block หรือขั้นตอนแรกของการทำงานทุกอย่าง ที่ปุ๊กจะบอกเสมอก็คือขั้นตอนการเตรียมผ้าก่อนตัดหลักๆ จะมีอยู่ สอง วิธีที่ปุ๊กจะแนะนำนะคะ ก็คือ หนึ่ง สำหรับใครที่พอมีเวลาให้นำผ้าที่เราจะใช้ไปแช่น้ำเพื่อกันผ้าหดหรือกันสีตกก่อน หลังจากแช่เสร็จให้นำผ้าค่ะไปตากให้น้ำพอหมาดๆแล้วก็ให้นำไปรีดให้เรียบแล้วค่อยนำมาใช้งาน ถ้ามีเวลาน้อยค่ะ ก็ใช้วิธีการเดิมนะคะ ก็คือฉีดน้ำลงบนผ้าที่เราจะใช้อะค่ะ ฉีดให้พอหมาดๆเพื่อป้องกันสีตกและการหดตัวของผ้าให้เรียบร้อย จากนั้นก็ให้นำผ้าไปรีดแล้วค่อยนำมาใช้สำหรับวิธีที่ปุ๊กจะเลือกนำมาสอนก็คือวิธีที่สองนะคะ เพราะว่าเรามีเวลาน้อยแล้วก็พื้นที่ไม่เยอะเราก็จะนำผ้าค่ะ ที่จะใช้ไปพรมน้ำแล้วก็รีดนะคะ ไฟที่จะใช้ในการรีดก็จะเป็นไฟคอตตอนเหมือนเดิมค่ะ เน้นรีดให้เรียบและรีดจนกว่าผ้าจะแห้ง ถ้าตรงไหนที่เป็นรอยพับหรือรอยยับ อาจจะต้องพรมน้ำเพิ่มแล้วก็รีดให้เรียบ ใช้เตารีดกดบริเวณที่เป็นรอยพับอะค่ะ เน้นตรงนั้นโดยเฉพาะเพื่อที่จะให้ผ้าเรียบ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เอาไปพับอะค่ะ มันจะได้ไม่เป็นรอยซ้อนแล้วเราก็จะงง อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการตัดในวันนี้นะคะ ก็จะมีไม้บรรทัดหลักนิ้ว แผ่นรองตัดหลักนิ้ว กรรไกรแล้วก็โรตารี่ เน้นย้ำอีกทีนึงนะคะ ว่าเรากำลังจะตัดผ้าที่เป็นขนาดหลักนิ้ว เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ทั้งหมดจะต้องเป็นหลักนิ้วแล้วก็โรตารี่ค่ะ อย่างที่เคยบอกไปเนาะว่าก่อนจะนำมาตัดผ้าทุกครั้งลอง test โรตารี่ที่เราจะตัดกับงานจริงก่อนว่าใบมีดคมไหม ถ้าไม่คมอะค่ะก็ให้ทำการเปลี่ยนซะเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องออกแรงในการตัดเยอะ ขนาดของผ้าที่เราจะตัดกันในวันนี้ จะเริ่มมีขนาดที่แตกต่างใหญ่และเล็กต่างกันนะคะ โดยชิ้นแรกจะเป็นผ้าสีชมพูเข้มนะคะ เป็นตัวดอกตรงกลางขนาดจะเริ่มใหญ่ขึ้น เป็นขนาด สิบ นิ้วครึ่งคูณ สิบ นิ้วครึ่ง เราจะตัด หนึ่ง ชิ้น ชิ้นที่สอง เป็นชิ้นสีชมพูเข้มเหมือนกัน ขนาดจะเป็น สาม นิ้วครึ่งคูณ สาม นิ้วครึ่งจำนวน สี่ ชิ้น ชิ้นที่สามเป็นผ้าพื้นสีขาวนะคะ ขนาดจะเป็นสามนิ้วคูณห้านิ้วครึ่งจำนวนสี่ชิ้น อันนี้เป็นชิ้นแรกที่เราจะตัดกัน เดี๋ยวปุ๊กจะตัดขนาดสิบนิ้วครึ่งคูณสิบนิ้วครึ่ง สังเกตว่าผ้าค่ะ จะใหญ่กว่าขนาดของแผ่นรองตัด ปุ๊กจะใช้วิธีการพับผ้ามาครึ่งหนึ่งนะคะ เพื่อให้ผ้าอยู่ใน แผ่นรองตัดพอดีแล้วมองเห็นลายเส้นชัดเจน วางให้ริมสันทบผ้าค่ะ ตรงกับเส้นบนแผ่นรองตัดสักเส้นหนึ่งก่อนนะคะ เพื่อเป็นแนวกรีดตรงสันทบอะค่ะให้เรียบจะกรีดด้วยไม้บรรทัดหรือใช้มือก็ได้ เพราะว่าเวลาที่เราตัดออกมาแล้วจะได้ไม่เป็นเส้นหัก อันนี้กว้างสิบนิ้วครึ่งนะคะ จริงๆ เวลาตัดขนาดที่กว้างมากกว่านี้ค่ะ เราอาจจะนับจากแผ่นรองตัดก็ได้ ช่องของแผ่นรองตัดแต่ละช่องก็จะเป็นความกว้างหนึ่งนิ้วนะคะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็ครึ่ง ถ้าไม่ชัวร์เราก็จะใช้ไม้บรรทัดอีกอันนึงอะค่ะ เพื่อเป็นการช่วยวัดว่า ผิดไหม เป็นการ cross check ความถูกต้องอะค่ะ เพราะว่าขนาดมันเริ่มใหญ่ขึ้น คือถ้าผิดก็คือเสียไปเลย เราจะต้องเสียเวลาตัดอีกรอบนึง คราวนี้ให้เช็คอีกทีนึงนะคะ พอเราตั้งไม้บรรทัดตรง แล้วก็ได้เส้นตั้งฉากอะค่ะ แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ดูนะคะ เส้นจากไม้บรรทัดสีดำตรงกับริมสันทบผ้านะคะ แล้วก็ตกลงมาตรงเส้นสิบนิ้วครึ่ง ให้ทำการตัดได้เลยค่ะ เวลาตัดนะคะ เปิดตัวโรตารี่ออกนะคะ แล้วก็ให้ใบมีดแนบกับตัวไม้บรรทัด แบบนี้เดินหน้าอย่างเดียวนะคะ อย่าถอยหลัง ดึงส่วนที่เราไม่ต้องการใช้งานนะคะ ออกจากแผ่นรองตัดแบบนี้ คราวนี้ถ้าแผ่นรองตัดอะค่ะ มันไม่ใหญ่มาก แล้วก็สามารถหมุนได้เลยอะค่ะ ก็ให้หมุนแบบนี้ เราจะไม่ขยับผ้านะคะ ให้หมุนแผ่นรองตัดแทน เพราะว่าถ้าเราขยับผ้าเราก็ต้องปรับเกณฑ์ผ้าใหม่ เพราะว่าตำแหน่งเดิมจะคลาดเคลื่อนไป แล้วก็ตัดส่วนเกินออก เพราะว่าขนาดเริ่มจะไม่ใช่แบบสามนิ้วแล้วอะค่ะ เราก็ต้องเช็คบ่อยๆนะคะ ก็ตัดได้เลย ถ้าใครมีแผ่นรองตัดอะค่ะ แบบที่หมุนได้ก็จะดีมากเลย เพราะว่าเราก็แค่หมุนเนาะ ไม่ต้องกลับทั้งด้าน อันนี้เราได้ความกว้างด้านสิบนิ้วครึ่งมาแล้วหนึ่งด้าน เดี๋ยวเราจะตัดสิบนิ้วครึ่งอะค่ะ คูณสิบนิ้วครึ่ง อ๋อ ก็คือตัดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ตรงนี้สังเกตว่าริมผ้ามันไม่ตรง เดี๋ยวเราจะตัดออก รอยพับแบบนี้ เดี๋ยวเราอาจจะต้องแบบไปรีดอีกทีนึงนะคะ เพื่อที่เวลาที่เราพับออริกามิของญี่ปุ่นนะคะ มันจะไม่เป็นรอยแทรกเส้นรีดอีกรอบนึงอะค่ะ อันนี้ก็จะได้เป็นสิบนิ้วครึ่งคูณสิบนิ้วครึ่งนะคะ คือจะบอกว่า เวลาที่เราจะทำเทคนิคที่เป็นออริกามิอะค่ะ เราใช้การพับผ้า ผ้าที่เขาเป็นดอกตรงกลาง เราจะต้องตัดให้ได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วก็ได้เส้นตั้งฉากจริงๆนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาที่แบ่งสี่ส่วนนะคะ กลีบของดอกไม้แต่ละกลีบอะค่ะ มันก็จะเบี้ยว ชิ้นที่สองนะคะ เป็นชิ้นแต่งสีชมพูค่ะ สีชมพูเข้มนะคะ เราจะตัดขนาดสามนิ้วคูณสามนิ้วทั้งหมดสี่ชิ้นนะคะ ก็ใช้ไม้บรรทัดในการวัดได้เลย ถ้าไม่ขาดก็ใช้กรรไกรอะค่ะตัดซ้ำบริเวณเดิม ได้เส้นยาวมาขนาดความกว้างสามนิ้วเดี๋ยวเราจะมาซอยแบ่งอะค่ะเป็นสี่เหลี่ยมช่องละสามนิ้วนะคะ เอาสองชิ้นวางซ้อนกันได้เลย คือจริงๆถ้าเป็นใบมีดนะคะขนาดสี่สิบห้ามิลจะตัดซ้อนได้กันถึงหกชั้นนะคะวางให้ได้เส้นตั้งฉากทั้งสี่ด้านเลยนะคะแบบนี้ อันนี้เป็นชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะที่เราจะทำการตัดกันเราจะตัดขนาดห้านิ้วครึ่งคูณสามนิ้วนะคะก็คือกว้างสามนิ้วยาวห้านิ้วครึ่ง ชิ้นแรกนะคะเป็นขนาดสิบนิ้วครึ่งคูณสิบนิ้วครึ่งนะคะแล้วก็สีชมพูนี้ เป็นขนาดสามนิ้วคูณสามนิ้วสีขาวค่ะชิ้นสุดท้ายมีขนาดห้านิ้วครึ่งคูณสามนิ้วนะคะอุปกรณ์ที่จะใช้ในการพับดอกนะคะก็จะมีเตารีดเข็มด้ายเนาเข็มหมุดแล้วก็กรรไกรนะคะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนการพับดอกออริกามิค่ะตรงกลางถ้าสมมติว่าเราตัดผ้าแล้วยังเป็นรอยพับอยู่อะค่ะก็ให้เรารีดซ้ำเนาะให้รอยที่มันเป็นรอยพับไว้อะค่ะหายไปก่อนอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะแนะนำนะคะถ้าใครที่ไม่ได้เลือกเป็นผ้าคอตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่ามีความนิ่มมากอะค่ะก็ให้นำน้ำยารีดผ้านะคะรีดเรียบธรรมดาค่ะ ฉีดลงไปเพื่อให้ตัวเนื้อผ้ามันแข็งนิดนึงเวลาที่เราพับดอกมันจะได้ง่ายจับง่ายไม่หนีมือ นำผ้าสำหรับทำตัวดอกตรงกลางนะคะมาแบ่งสี่โดยการรีดพับไว้ รีดด้านถูกไปเลยนะคะ กางออกเช็คก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยมสี่ช่องหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะแล้วก็พลิกเอาด้านผิดขึ้นจากนั้นให้เราพับอะค่ะปลายของ สี่เหลี่ยมทั้งสี่มุมนะคะ ประกบเข้าไปหาจุดศูนย์กลางตรงนี้ ค่ะพับเป็นแนวนะคะเส้นแบ่งเส้นนะคะโดยเวลารีดอะค่ะให้เลือกเราจะรีดฝั่งตรงข้ามของชิ้นสี่เหลี่ยมอะค่ะเข้าหาจุดกึ่งกลางแบบนี้นะคะเอาเตารีดทับไว้พอเป็นแนว ข้างนี้เสร็จก็รีดอีกข้างหนึ่งแบบนี้ เสร็จแล้วกางออกนะคะ แล้วก็ฝั่งที่ยังไม่ได้รีดนะคะก็รีดแบ่งเข้าไปรีดเหมือนกันก็คือ เอาด้านสันทบพับเข้าหาจุดกึ่งกลางของ สี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้ พอเป็นแนวนะคะ อย่ารีดจนเส้นเดิมมาค่ะ อันนี้มันจะมีจุดตัดถ้าสังเกตดีๆ อย่าให้เส้นที่เรารีดไว้ทีแรกมันหาย แค่พอเป็นรอยพับอะค่ะ สังเกตไหมว่าปุ๊กจะยกเตารีดแบบเร็วมาก คือเวลาเปิดเตารีดให้มันมีความร้อนนิดนึงนะคะ อาจจะต้องเบากว่าไฟคอตตอน รีดเสร็จก็จะได้เป็นเส้นแบ่งสี่เส้นเห็นไหมคะ ก็จะได้เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่แบบนี้ เดี๋ยวเราจะพับอะค่ะ มุมทั้งสี่มุมนะคะ ให้เป็นกลีบดอกไม้ ตอนเริ่มก็กางออกแล้วก็ จับริมให้เป็นกลีบขึ้นมาก่อนหนึ่งกลีบ ปลายของกลีบจะต้องอยู่ตรงจุดกึ่งกลางพอดีนะคะ เลือกมาก่อนด้านหนึ่งจะพับไปทางด้านซ้ายหรือขวาก่อนก็ได้ จากนั้นเอาเข็มหมุดบังคับไว้ แบบนี้ก่อน จริงๆแนะนำให้ไล่พับไปทีละกลีบ แล้วก็ให้ตัวปลายกลีบปัด ไล่เป็นวงกลมหันไปในทิศทางเดียวกันนะคะ อันนี้อยู่กลีบที่สามแล้วนะคะ ที่ใช้ในวันนี้นะคะเป็นจักรคอมพิวเตอร์นะคะเหมือนเดิมค่ะถ้าเป็นจักรคอมพิวเตอร์ที่มีความกว้างลายอะค่ะเก้ามิลปุ๊กจะใช้เป็นเพจเส้นตรงนะคะเข็มที่ใช้เนาะปุ๊กจะเปลี่ยนเป็นเข็มเบอร์แปดสิบค่ะทุกๆครั้งที่ปุ๊กทำงานนะคะหลายๆคนคงมีคำถามว่าเย็บผ้าแล้วต้องเปลี่ยนเข็มเมื่อไหร่ก็คือเวลาที่เข็มอะค่ะกระแทกลงไปบนผ้าแล้วมีเสียงดังผิดปกติหรือเย็บแล้วติดอะค่ะตรงนี้เราควรต้องเปลี่ยนแล้วแล้วก็ถ้าเป็นงานนะคะที่เราต้องการให้ความสวยงามแล้วก็ละเอียดมากเรายิ่งต้องระวังเรื่องเข็มมากๆนะคะ ตีนผีที่ปุ๊กใช้ค่ะเป็นตีนผีต่อผ้าเบอร์สามสิบเจ็ดข้างหนึ่งทั้งสองข้างของตีนผีตัวนี้ค่ะมันจะมีความกว้างนะคะเศษหนึ่งส่วนสี่นิ้วแล้วงานของปุ๊กอะค่ะปุ๊กก็เผื่อเย็บเป็นหลักนิ้วไว้ปุ๊กก็เลยเลือกตีนผีตัวนี้มาใช้ถ้าเป็นของจาก ตัวเล็กอะค่ะเป็น bernette หรือว่าแบรนด์อื่นก็ใช้ตีนผี patchwork ในการเย็บนะคะเปลี่ยนเข็มเปลี่ยนตีนผีเปลี่ยนแผ่นเพจเรียบร้อยแล้วค่ะก็มาปรับนะคะหน้าจอเนาะปรับความถี่ห่างอะค่ะให้อยู่ราวๆ หนึ่งจุดแปด ถึง สอง เวลาที่เราเย็บ patchwork ส่วนใหญ่เราจะไม่ย้ำเนาะเพราะว่ามันจะทำให้ไซส์ของงานนะคะเพี้ยนไปเวลาที่เราย้ำผ้ามันจะมีความหนาของตะเข็บมากขึ้นตะเข็บอาจจะหายไป หนึ่งถึงสอง มิลถ้าเราย้ำเยอะ แล้วผ้ามันก็อาจจะตึงแล้วก็ย่นด้วยเวลาเอาไปต่อๆกันนะคะมันก็จะไม่สวยพอได้ความทีห่างแล้วปุ๊กก็จะหย่อนความตึงด้ายลงมานิดนึงนะคะให้เหลือสักประมาณเลขสี่ตรงนี้ขึ้นอยู่กับว่า เราใช้จากอะไรระบบ mechanic หรือคอมพิวเตอร์พอปรับเสร็จเราก็ให้ test แรงกดทับเนื่องจากเราเย็บผ้า cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะไม่ใช้แรงกดทับเยอะเราก็จะปรับเหลือประมาณเลขสามสิบนะคะ พอได้หน้าจอที่สมบูรณ์แบบแล้วค่ะก็ test เย็บเหมือนเดิมเวลาที่เรา test อะค่ะเราจะใช้เศษผ้าที่เหมือนกับคือที่เป็นของชิ้นงานจริงที่เราจะเย็บเลยอะค่ะเพื่อที่จะได้เห็นฝีเข็มของจักรเนาะว่าเวลาที่มันเย็บลงไปบนผ้ามันตึงมันหย่อนเกินไปไหมผ้าย่นไหมแล้วก็แรงกดทับที่เราใช้อะผ้ามันยืดมันย้วยไหมถ้าไม่พอดีปรับเพิ่มและก็ลดได้อีกนะคะด้ายที่ปุ๊กใช้ตัวนี้เป็นด้ายวีนัททั้งบนและล่างนะคะ ถ้าเราพอใจแล้วอะค่ะก็คือดูแล้วผ้าไม่ย่นเห็นเป็นฝีเข็มนะคะแล้วก็เริ่มเย็บงานจริงได้เลย อันนี้มีตัวช่วย อันนี้เป็นตัวช่วยดันมุมผ้าแต่เอามาไว้ช่วยในการกดผ้านะคะ เวลาเย็บ เพราะว่าบางตำแหน่งอะนิ้วเราไม่สามารถที่จะช่วยส่งผ้าได้ก็จะใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยกด ตอนเย็บจริงหลายๆท่านคงจะมีคำถามว่าส่งผ้าตอนไหนถึงจะพอดี คำตอบก็คือเราจะส่งริมผ้าค่ะ ตอนจุดเริ่มต้นให้ชนกับเข็มพอดีนะคะ ถึงจะเป็นตำแหน่งที่พอดีแล้วก็ริมผ้าค่ะเสมอกับริมตีนผี ต้องเสมอพอดีเป๊ะนะคะ ถ้าเล็กไปหรือใหญ่ไปเวลาที่เราเช็คขนาดอีกทีนึงอะ บล็อกมันอาจจะกว้างหรือหดลงมาไม่ได้ตามขนาดที่เราต้องการ ตอนที่เราจะเอามาประกอบอะค่ะ เราก็จะต้องทำการแก้ไขอีก พอถึงตรงโคนของกลีบดอกอะค่ะ ให้เรายกตีนผีบ่อยๆนะคะ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ตัวตำแหน่งอะค่ะ มันขยับออก พอเย็บเสร็จทั้งสองข้างอะค่ะ ให้เราเอามาเช็คดูก่อนนะคะว่าตัวปลายของกลีบดอกไม้อะค่ะ มันติดเข้าไปในตะเข็บตรงรอยต่อหรือเปล่า ที่ถูกก็คือต้องเปิดออกแบบนี้นะคะ ข้างนี้ก็จะต้องไม่ชนเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราพักไว้ก่อนนะคะ เราจะไปต่อตัวเชื่อมอีกด้านบนแล้วก็ด้านล่างอะค่ะ ชิ้นที่เป็นสามนิ้วคูณห้านิ้วครึ่งต่อกับชิ้นสามนิ้วคูณสามนิ้วก็จะได้เป็นสติปสองเส้นยาวๆแบบนี้นะคะ เหมือนเดิมถ้าใครที่ไม่ถนัดก็กัดเข็มหมุดก่อน เวลาเย็บก็คือ เอาด้านถูกกับด้านถูกชนกัน ริมผ้ากับริมผ้า ด้านบนและล่างต้องเสมอกันนะคะ แล้วก็กัดเข็มหมุดไว้ก่อน เย็บด้วยความกว้างนะคะหนึ่งตีนผีเหมือนเดิมค่ะ อันนี้นะคะก็จะได้เป็นตัวสติปสองชุดเนาะไว้สำหรับต่อเข้ากับ ตัวบล็อกตรงกลางแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะเชื่อมนะคะ ชิ้นนี้กับชิ้นนี้เข้าด้วยกันนี่ เอาด้านถูกกับด้านถูกชนกันนะคะ แบบนี้ แล้วก็กัดเข็มหมุดอะค่ะ ให้ตรงรอยต่อตรงกันก่อน มือใหม่กัดเข็มหมุดเยอะๆ ตอนนี้ปุ๊กทำการกัดเข็มหมุดนะคะ เชื่อมมาค่ะ ตัวที่เป็นเส้นสติปเข้าทั้งสองด้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจะเย็บเหมือนเดิม ให้เราเช็คว่าตัวตะเข็บอะค่ะ ทั้งสองด้านตรงกันหรือเปล่า คราวนี้ มีเทคนิคในการเย็บอีกข้อหนึ่งก็คือตัวตะเข็บของอันเนี้ยจะต้องพลิกเข้าหาสีเข้ม เห็นไหมคะ อันนี้สีเข้ม ตัวนี้สีเข้ม ด้านล่าง ก็พลิกเข้าหาสีเข้มนะคะ ตอนเย็บก็ต้องระวังด้วย ถ้าผิดก็คือต้องแกะออกมาเลาะนะคะ ย้ำทุกๆครั้งเลยก็คือความกว้างของตัวตะเข็บที่เราจะใช้ในการเย็บก็คือหนึ่งตีนผีเบอร์สามสิบเจ็ด อันนี้ปุ๊กก็จะเอาด้านที่เป็นด้านตัวดอกไม้ขึ้นนะคะ